น้ำเงิน เฮ้ย 6 แต้มครับ7 แต้มครับ7 บวก 74 14 15 23 30ลงอีก
โอ้ยเซ็งแล้ว
ลงเบรกไป 30
ได้เท่าไหร่นะครับ
30เป็น 34
ได้อ่ะ โอ้ไม่เจอเลยสวัสดี เป็นไงบ้าง
มาขอหน่อย ขอหน่อยแล้วเฮีย ได้นิดนึงนะ นำช่วยหน่อย ต้องได้สีสักลูกอ่ะถึงจะขึ้นมาได้ ขอสีสักลูกขอสีสักลูกนะเฮีย
เย้
7 แต้ม เสียหมดเลย น้ำหนักโคตรดีเลย นิดเดียว
โอ้ยชนเอาแล้วนะ
เฮ้ยเอาแล้วไง
งานได้โชว์แล้วเนี่ย
เอาแล้วไง
สองครับ ใจว่ะ เก้าครับได้
ลึก
ไม่เป็นไรก็ยังได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับ
เก้าครับ
เสียดายเนาะ
หนาไปนิดนึงนะ ได้9ครับเป็น17เฮียก็ว่าเฮียต้องโดนต้นแล้วแหละ อ้าวโดนรอบนี้แล้ว
เร่งหน่อยนึง
โอ้ยหนาเป็นโจ๊กเลย พอ วิ่งมาสลับ โอ้โหทีนี้โดนละ
โอ้ฟันดีจังนะ
ดีไหม
กะลงไปกินหลุมกลางไปเลย
จริง นี่เฮียหลุมกลางนะ
โอ้โห อ้าวขาวหายไปแล้วเฮีย
เจ๋งหนาเข้าอีก
ขาวหายไปแล้ว
พึ่งนะ เสีย5เสีย6เสีย11เนาะ
ผมให้ 2-1 เลย
เสีย 11 เสีย11เป็น28ก็ยังนำอยู่
อ๋อ
28นะครับของพี่บอย
นะ อะไรจะตื่นเต้นขนาดนั้น อะไรจะตื่นเต้นขนาดนั้น
เดี๋ยว
เฮ้ยบีบที่ไหน
ไม่เป็นไรไม่ดี ของเล่นของเล่นสบายมาก
แม่
อย่างมากเราแพ้ชนะไม่เกิน 3-2
ได้ เรียบร้อย สองทีนะน้ำเงินชมพู
โอ้ย ไม่หรอกเฮียดวงดีหลายอย่างตั้งแต่จะแพ้ต้องหลายเที่ยวแล้วเนาะ จะแพ้ตั้งแต่เป็น
3-2
3-1 แล้วใช่ป่ะ